สำหรับอาหารนะครับก็อร่อยทุกอย่างนะฮะโดยเฉพาะขนมจีนน้ำยากับอาหารไทย ครับผม
รสชาติเป็นรสชาติที่ถูกปากของพวกเราเลยครับ
ค่ะ วันนี้ก็สำหรับอาหารก็คืออร่อยนะคะ ส่วนที่เป็นซีฟูดก็สดค่ะ ปลาหมึกก็คือ เด้งดึ๋ง กำลัง ดีค่ะ
อาหารอร่อยทุกอย่างเลย แล้วก็การจัดการโต๊ะบริการดีมากค่ะ โดยขนมหวานก็อร่อยน้ำอร่อยมากเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นบริการจากซอสามสาย Catering นะคะ ก็คืออาหารเนี่ยอร่อยมากสะอาดนะคะ แล้วก็จะเอ่ออาหารไทยจัดตกแต่งสวยงามมากค่ะ ก็คือประทับใจมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช้บริการซอสามสาย Catering นะคะ เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ครั้งแรกก็คือจัดงานทำบุญบ้านค่ะ แล้วก็ซอสามสายก็คือให้บริการดีมาก อาหารก็อร่อยค่ะ แล้วก็มีความตรงต่อเวลา แล้วก็พนักงานบริการดีมาก มีความใส่ใจค่ะ แล้วก็ เอ่อแขกที่มาในงานน่ะค่ะก็ชมว่าอาหารอร่อยค่ะ แล้วก็ครั้งนี้แต่งงานก็เลยเลือกที่จะใช้บริการซอสามสายเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็งานที่ออกมาก็ดีมาก แล้วก็แขกส่วนใหญ่บอกอาหารอร่อยค่ะ ใช่ค่ะ อยากแนะนำให้มาใช้ซอสามสายนะคะ ท่านจะได้รับการบริการที่ดี น่าประทับใจ แล้วก็ไม่ต้องมีอะไรที่ให้กังวลเลยค่ะ แค่ติดต่อซอสามสายทุกอย่างจะเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ไม่กังวลเลยค่ะ confirm ค่ะ